สวัสดีค่ะ พบกับหมอน้ำนะคะ กับคำแนะนำรายสัปดาห์นะคะ1สัปดาห์นะตั้งแต่วันที่คุณฟังคลิปนี้นะคะ มีผลประมาณนั้นเนาะวันนี้มีไพ่เลือก2กองกองที่1และกองที่2นะคะอ่ะไปฟังคนที่เลือกกองที่1ก่อน กองที่1เนาะ กองที่1เป็นไงบ้างคะชีวิต คือเนื่องจากคนที่เลือกกองที่1นะเป็นพวกแบบนักสู้สู้ยิบตาสู้แบบสู้สุดๆสู้ใจขาดดิ้น นะคะมีความเป็นผู้นำนะคะแล้วก็ทำอะไรก็แบบใช้ความดีเข้าแลกนะคะอดทนดูแลนะคะปฏิบัติพัดวีเหนื่อยทั้งนอกบ้านเหนื่อยทั้งในบ้านเหนื่อยทุกสิ่งอันนะคะจน คุณรู้สึกว่าแบบ ไอความเหนื่อยของคุณเนี่ยมันแบบน่าจะพอแล้วล่ะ มันยังมีปัญหาบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณยอมละ ไม่แก้แล้วปัญหาคือแบบปล่อยเลยละกันคือประมาณว่านั่งมองเลย มันเหมือนกับว่าคุณแบบเหนื่อยมานานแล้วคุณรู้สึกว่าแบบ แบบทำแล้วอ่ะพยายามแล้วอ่ะมันแค่ไหนแค่นั้นละ มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่คุณปลงปล่อยวางแล้วแต่โชคชะตารังสรรค์แล้วแต่จักรวาลสรรสร้างประมาณนี้นะคะแล้วมันก็ทำให้คุณแบบนั่งมองดูปัญหาที่มันอาจจะยังมีอยู่แล้วคุณก็แบบหัวหกก้นขวิดที่จะหาทางแล้วแล้วคุณก็รู้สึกว่าไม่ไหวละ นั่งมองเลยแล้วกัน รอให้มันปัญหามันไปเอง แล้วผลสุดท้ายเมื่อคุณ surrender หรือยอมจำนนเนาะต่อปัญหาที่คุณแบบก็แก้ไม่ได้ทั้งที่คุณพยายามมาแล้ว ในที่สุดทางออกของปัญหาก็มาเฉยเลยในสัปดาห์นี้มาแบบง่ายๆมาแบบงงๆ ทั้งๆที่คุณก็งมมานาน นะคะสัปดาห์นี้คนที่เลือกกองที่1ถ้าคุณมีปัญหาอะไรอยู่ แล้วคุณหาทางออกไม่ได้ทางออกจะมาสัปดาห์นี้เลยค่ะ คุณจะได้รับทางออกของปัญหานะคะแล้วมันเป็นทางที่ สวยงามมากๆแล้วคุณคาดไม่ถึงนั่นคือจักรวาลเปิดทางให้กับคุณแล้วนะคะ แล้วก็ทางออกเนี่ยนะคะจะนำไปสู่ชัยชนะและความสำเร็จด้านการงานที่คุณ ตั้งใจเอาไว้นะคะไม่รู้ว่าหมอน้ำไม่รู้ว่าคุณมีเป้าหมายมี passion มีเรื่องอะไรที่คุณอยากทำให้มันให้สำเร็จเนาะแต่ว่าสัปดาห์นี้คุณจะได้รับข่าว ได้รับทางออกนะคะได้รับข่าวดีแล้วก็รวมถึงคุณก็จะ สำเร็จด้วยนะคะ สำเร็จแบบงงๆนะคะหลังจากที่งมมานานนะคะหนทางแล้วก็ในสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันก็จะมีปลายสัปดาห์เนาะนับตั้งแต่วันที่คุณเปิดคลิปนี้มาฟังก็อาจจะมีเรื่องของงานเลี้ยงงานฉลอง meeting สังสรรค์นะคะอาจจะไปร่วมงานแต่งงานบวชงานรื่นเริงงานสังสรรค์กินเลี้ยงนับพบปะเลี้ยงรุ่น นะคะเจอเพื่อนเจอฝูง งานทำบุญบ้านงานใดๆก็ตามแต่ที่เป็นการแบบพบปะรวมตัวเจอหน้าเฉลิมฉลอง meeting สังสรรค์ประมาณนี้นะคะโอเคแล้วก็ไพ่ให้คำแนะนำนะคะในการใช้ชีวิตเนาะในสัปดาห์นี้ก็เลือกหมอน้ำเลือกใช้ไพ่ Archangel Gabriel นะคะซึ่งเป็น Archangel ที่ดูแลเกี่ยวกับการงานและความคิดสร้างสรรค์เนาะโอเค Pay attention to your dreams นะคะเขาบอกว่าคุณได้รับการ ไกด์นะคะ จากทูตสวรรค์ของตัวคุณในขณะที่คุณนอนนะคะเขาบอกว่าขอให้คุณแบบจดจำความฝันของคุณแม้ว่าคุณจะจำไม่ได้แต่คำตอบจะอยู่ในระดับ unconscious mind จะอยู่ในระดับจิตไร้สำนึกนะคะแล้วเขาก็จะค่อยๆเผยตัวออกมาเพื่อช่วยคุณ นะคะ น่าจะทูตสวรรค์ของคุณอาจจะช่วยคุณผ่าน ช่วยคุณแล้วก็ส่งสารให้กับคุณทางความฝันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำก็คือเหมือนกับว่าให้คุณหาสมุดไว้เล่มหนึ่งนะคะหาสมุดไว้เล่มหนึ่งเพื่อที่คุณจะเอาไว้จดความฝันถ้าคุณจำได้จำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ก็บอกกับจิตไร้สำนึกนะคะเขาบอกว่าอันเนี่ยเขาบอกว่าคำตอบอ่ะมันอยู่ในจิตไร้สำนึกนะคะ unconscious mind นะคะจิตไร้สำนึกคุณก็คือให้เขาอ่ะเปิดเผยออกมานะคะแสดงออกมาว่าอะไรที่คือคำแนะนำประมาณนี้นะคะเพราะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะลองสังเกตความฝันของคุณดูเนาะทางออกอาจจะอยู่มาทางความฝันเนาะโอเค อันที่สองนะคะคนที่เลือกกองที่สอง คนที่เลือกกองที่สองนี่คือแบบไพ่ขึ้น Fortune Teller นะ อ่ะ 80% ของคนที่หยุดคลิปนี้ฟังนะคะคุณน่าจะเป็นหมอดู เป็นนักอ่านไพ่ เป็นนักโหราศาสตร์ เป็นนักผู้สร้างแรงบันดาลใจ อาจจะเป็นครูเป็นโค้ชเป็น ใดๆที่ใช้คำพูดอะค่ะ อาชีพใดๆที่ใช้คำพูดเพราะมันไม่ได้มีไพ่ Fortune Teller อย่างเดียวนะ คุณเป็นนายแห่งการพยากรณ์อะ แล้วก็มีไพ่ Magician Magician ถ้าในทางไพ่ทาโร่ก็คือถือว่าเป็นไพ่นักพยากรณ์นักโหราศาสตร์นัก อ่านไพ่ประมาณนี้เนาะแล้วก็ Magician ก็จะเป็นManifester ด้วยนะคะเป็นคนที่มีความสามารถในการ manifest นะคะ เนรมิตฝันให้เป็นความจริงอะไรประมาณนี้เป็นคนที่แบบมีความสามารถด้านนี้เนาะเร่งแร่แปรธาตุประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้นะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆนะคะที่คุณจะแบบว่า เนรมิตความฝันของคุณให้เป็นความจริงช่วงนี้อยากได้อะไรอ่ะ เขียนเลยนะคะเขียนเลย manifest ได้เลยนะคะเป็นช่วงเวลาที่ได้รับแรงบันดาลใจนะคะจากเบื้องบนเนาะความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะอยู่รายล้อมตัวคุณ รอบตัวคุณเนี่ยตอนนี้คุณอาจจะมองไม่เห็นนะว่าจริงๆรอบตัวคุณตอนนี้คือแบบมันเต็มไปด้วยความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ รอให้คุณแบบมั่นใจว่าคุณแบบคู่ควรที่จะได้รับอ่ะสิ่งเหล่านั้นถึงจะเข้ามาในชีวิตคุณได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้สิ่งที่ไพ่แบบย้ำมากๆเลยนะคะก็คืออยากพูดอะไรอยากบอกอะไร อยากแสดงปาฏิหาริย์อะไรนะคะอยากจะสื่อสารกับชาวโลกยังไงนะคะ สื่อสารเลยพูดเลยนะคะ manifest เลยสิ่งที่คุณปรารถนาจะเข้ามาในชีวิตคุณได้โดยง่ายในสัปดาห์นี้นะคะและไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ตามแต่ขอให้คุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นน่ะถูกต้องตรงจริงนะคะพูดได้เลยแชร์ได้เลยแบ่งปันได้เลยมั่นใจในตัวเองหน่อยประมาณนี้เหมือนคุณไม่ค่อยมั่นใจอ่ะคุณอยากทำนู่นทำนี่แต่คุณไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็มาหงุดหงิดกับตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะมั่นใจได้เลยนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่แนะนำเนาะอ่ะใบที่สอง ไม่ใช่ใบที่สอง ไพ่จากArchangel Gabriel เป็นไพ่ Let Go นะคะไพ่บอกว่า แบบประมาณว่าในภาพก็จะบอกว่า Archangel Gabriel ก็คือแบบมาชวนคุณไปไปเถอะประมาณเนี้ยไปไปไปอะไรประมาณเนี้ยให้คุณนะคะเหมือนกับว่า ความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะได้รับแรงบันดาลใจจาก ทูตสวรรค์ของคุณนะคะได้รับการแรงบันดาลใจจากเบื้องบนนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ ไพ่ใบนี้สะท้อนมาก็คือบอกว่าตอนนี้ในใจของคุณน่ะ คุณมีเรื่องที่จะพูดมากมายแม้ว่าคุณจะสงสัยในศักยภาพของตัวเองนี่ไง เป็นเรื่องของการพูดอีกนะคะเพราะเมื่อกี้ไพ่ Magician ถ้าเอาไปเชื่อมโยงกับ Magician เป็นไพ่ของคนที่มีพรสวรรค์ในด้านการพูดเรียนด้านหนึ่งทำงานด้านหนึ่งอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ Magician จะเป็นไพ่ของ Manifester คนที่ Manifest อะไรแล้วมันก็จะแบบมีความสามารถในการ Manifest ในการเนรมิตอ่ะ แล้วก็ Magician ถ้าเป็นด้านแบบเอาไปเชื่อมโยงกับทางโหราศาสตร์เนาะก็จะหมายถึงดาวพุธดาวพุธก็หมายถึงดาวแห่งการติดต่อสื่อสารดาวแห่งการพูดนะคะดาวแห่งการพูดการเจรจาเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไพ่ Archangel Gabriel ใบเนี้ย ก็พูดถึงว่าคุณเนี่ย มีเรื่องอะไรที่คุณอยากจะแบบอยากจะปลดเปลื้องอยากจะพูดตั้งมากมายนะคะแต่ว่าคุณลังเลสงสัยในตัวเองไพ่ใบนี้มาเพื่อที่บอกว่าเอาเหอะพูดเถอะนะคะคุณเลิกสงสัยในความสามารถของตัวเองได้แล้วนะคะเนี่ยถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องแบบ แสดงผลงานที่มันอยู่ในใจของคุณออกมาผ่านการพูดการสร้างสรรค์โดยวิธีการที่คุณเห็นว่ามัน ควรเป็นแบบเนี้ยนะคะคุณมีความแบบมีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะขอให้คุณปลดปล่อยสิ่งที่มันอยู่ในความคิดของตัวคุณแล้วก็ถ่ายทอดแล้วก็พูดมันออกมานะคะประมาณนี้ความกังวลใจเรื่องอื่นๆนะคะมอบให้ทูตสวรรค์ดูแลนะคะ มีหน้าที่พูดสิ่งที่คุณแบบ รู้สึกแบบ มันอยู่ข้างในอ่ะคือพูดออกมาให้หมดนะคะประมาณนี้เนาะโอเคก็จบนะคะพบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ